คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยอาหารแมวแคนว่าถูกใจคนรู้ใจแมว
คุณเชฟม่อนมาเล่าเรื่องชีวิตยิ่งกว่าละครหลังจากที่ตายกับ The Ghost Radio ของเราแล้วนะครับ เรื่องนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคุณพ่อที่ได้ไปพบเจอกับเรื่องราวสยองขวัญในค่ำคืนที่ออกไปหาปลาหากบ เหตุการณ์ในย้อนกลับไปครับหลับตาแล้วจินตนาการย้อนเวลากลับไปหกสิบปีที่ผ่านมาครับ ระทึกขวัญคืนส่องกบมาติดตามฟังเรื่องนี้กันเป็นสายที่สี่กับสายคุณเชฟม่อนกันเลยครับสวัสดีครับเชฟม่อน
สวัสดีค่ะพี่แจ๊ค
สบายดีนะครับ
สบายดีค่ะอากาศดีฝนตกเมื่อวาน
แหม น่าอิจฉาจังเลยนะพอบอกอากาศดีเอาแน่นอนนะเขาใหญ่อากาศดีเนาะใช่
ใช่ใช่ก็แต่ที่แรกก็ร้อนแต่เมื่อวานโชคดีหน่อยฝนฝนตก
อ่า ตอนนี้ก็เย็นสบายดี
ก็ วันนี้อากาศเย็นใช่ค่ะ
อืมน่าอิจฉาในด้านนอกนี่เดินออกไปไม่ได้เลยนะเหงื่อนี่แตกเป็นเม็ดปะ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  ร้อนมาก นะคุณเชฟม่อนล่าสุดก่อนหน้านี้เราคุยกันก็คือหลังจากที่ตาย ไม่หมายถึงชื่อเรื่องนะไม่
ใช่ค่ะ
<laughs> ชื่อเรื่องหลังจากที่ตาย
ใช่ค่ะ
เออแล้วคุณเชฟม่อนก็บอกว่า
ใช่
เรื่องที่จะเล่าต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะค่อยๆทวีความเข้มข้นความน่ากลัวขึ้นไปเรื่อย
ใช่ค่ะ
ๆเรื่องนี้เป็นเรื่องลำดับที่สามของคุณเชฟม่อน
ใช่ค่ะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คุณพ่อเล่าให้ฟังเพราะช่วงนั้นเรา เราเราเรายังจำจำจำอะไรไม่ได้ไม่มากขอแก้ไขระยะเวลานะคะ
ครับ ครับ
อ่าสี่สิบสี่สิบกว่าปี
ก็นาน <laughs> ก็นานก็ถือว่านาน
ที่ผ่านมา ก็นานก็นาน
เออสี่สิบปีที่แล้วนี่
มันมันยังอยู่ในช่วงใช่
โอ้โหความเจริญไม่มีอ่ะน้อย
ใช่
อืม
ทรัพยากรธรรมชาติทุกอย่างก็อุดมสมบูรณ์ไม่มีการใช้ยาใช้สารเคมีค่ะ
ถูก ถูก เออนะครับมามาว่ากันถึงเรื่องนี้ครับเหตุการณ์นี้ย้อนกลับไปเมื่อสี่สิบปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้นกับคุณพ่อ
ค่ะขอเข้าเรื่องเลยนะคะ
ได้ครับ
เอ่อพอดีทางพี่เองจะไม่ค่อยสนิทกับคุณพ่อเท่าไหร่ด้วยที่ว่าวันที่คุณแม่คลอดพี่
ครับ
คุณพ่อก็จะต้องไปทำงานต่างประเทศแต่วันที่คุณพ่อบินพอดีอ่า
อืม
ก็คุณพ่อได้ไปทำงานที่นู่นได้สองถึงสามปีก็กลับมา
ครับ
ก็ วันที่คุณพ่อมาก็ฝนตก
อืม
มาก็คิดถึงบรรยากาศเก่าๆอยากอยากไปหาปลาหากบอะไรอย่างเงี้ยก็อยากไปคุณแม่ก็บอกเออก็แม่ก็ไม่ห้าม
ครับ
แกแล้วก็คุณแม่ก็ไม่ได้พูดอะไรให้ฟังนะว่ามีอะไรเกิดขึ้นมั่งอะไรเงี้ย
อืม
แต่คุณพ่อก็เป็นคนที่ ไม่ค่อยไม่ค่อยจะกลัวเรื่องเรื่องสิ่งลี้ลับเท่าไหร่นะคะแกเป็นคนแบบ
อืม
ที่ว่ามีมีสติสัมปชัญญะดีมาก
ครับ
คุณพ่อก็เตรียมอุปกรณ์อะไรออกไปฝนก็ตกพรำๆก็ออก ทางบ้านบ้านของพี่จะเป็นบ้านสวนค่ะ
อืม
ก็ในบ้านก็จะเป็นคือคุณยายมีลูกเจ็ดคนก็จะมีบ้านเจ็ดหลังนี่นะคะแล้วก็เป็นอยู่ในสวนของใครของมัน
อืม
แล้วก็ทางก็จะเป็นแบบเป็นทางแต่ก่อนนะพี่แจ๊คยังไม่เจริญอ่ะไม่มีไฟที่ทาง
ครับ
แต่บ้านพี่ก็จะอยู่ห่างจาก ทางหลัก ทางหลวงที่ว่าเชื่อมต่ออีกอำเภอหนึ่งก็ประมาณแค่สองร้อยเมตร
ครับ
ท่านคุณพ่อเตรียมอุปกรณ์เสร็จอะไรเสร็จก็ จะเดินออกไปข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งฝั่งตรงข้ามจะเป็นป่าช้า
อืม ครับ
ที่ยังใช้งานอยู่ในในยุคสมัยนั้นนะคะ ค่ะคุณพ่อก็เห็นคนหาเต็ม
อืม
ไม่เอาดีกว่าไม่ไปตรงนี้คนเยอะอ่ะ แล้วเราจะเลือกไปอีกทางหนึ่ง
ครับ
ตรงที่คุณพ่อคิดอย่างนั้นนะคะ ถ้าไปตรงนั้นคนเยอะไม่ได้แน่นอนเดี๋ยวเราขอหลีกเลี่ยงไปอีกทางแล้วกัน
อืม
คุณพ่อก็เดินไปได้ยินเสียงกบร้องค่ะ ก็เดินตามเสียงกบไปอีกทางหนึ่งโดยที่ไม่มีใครไปทางนั้นเลยสักคนนะคะ คนอื่นเข้าไปอีกเหมือนคนอื่นไปทิศตะวันออกคุณพ่อก็จะไปทางทิศตะวันตกนี้นะคะ
ครับ
จะสวนทางเขาเลย ก็ไปคุณพ่อก็บอกเสียงกบมันร้องดังมาก ทำไมไม่มีใครมาหาฝั่งนี้แกก็งงนะแกก็คิดว่าทำไมไม่มีใครมาฝั่งนี้สักคน
อา
กบกบก็ร้องดังแกก็เดินไปแกบอกว่ามันเป็นต้นไม้ สานกันแล้วมันก็เป็นทางน้ำไหลแกก็เดินไปทางตามทางน้ำไหลนะคะ
ครับ
แกเห็นเหมือนศาลาแล้วก็มีแท่นปูน
อืม
ตอนนั้นนะคะแล้วก็จะมีต้นมะขามใหญ่อยู่ติดกัน
ครับ ครับ
แกบอกว่าเสียงกบมันร้องดังมาก แกก็เลยฉายไฟส่องไป ไปขนลุกถึงกับ พังงะค่ะ
อา
เพราะว่าสิ่งสิ่งที่เจอคือกบแต่ตัวใหญ่มาก
อา
ตัวเท่ากระด้งตัวเท่ากับมังซักผ้าใบใหญ่ๆอะค่ะ
เฮ้ย เฮ้ยตัวเท่ากะละมังซักผ้านะ
ตอนนั้นคุณพ่อก็ ใช่
ครับ
ค่ะคุณพ่อบอก คุณพ่อเห็นพ่อก็ตกใจ
เออ เออ
รู้แล้วว่าสิ่งที่เจอคือ ไม่ใช่ไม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 ่ใช่สิ่งที่ว่าไอ้ธรรมชาติสร้างอะ
ครับ
สิ่งที่เป็นสิ่งเหนือธรรมชาติเนี่ย แกก็ ดับไฟลงเลยนะครับพอเจออย่างนั้นแล้วก็หันหลังตั้งสติ เฮ้ยกูเจอกับอะไรนะพ่อก็บอกอะไรเนี่ยเพิ่งเพิ่งออกมาไม่ถึงห้านาที
อืม อา
โดนอะไรแล้วเจอดีแล้วเหรอพ่อคิดอย่างเงี้ย
ๆครับ
ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วคุณพ่อก็ถอยหลัง ถอยหลังกลับ จะเดินไปหาเพื่อนเขาหากันเยอะๆก็ไม่อยากไปไง ถ้าไปก็จะไม่ได้นะแต่เราตรงไปทางนี้แล้วกัน คงจะไม่คงจะไม่ไม่ซวยซ้ำสองลงมั้งคุณพ่อคิดอย่างนี้นะคะ
อืม อืม
ก็เดินไปมันก็ ทางสมัยก่อนนะครับมันก็ไม่เจริญเนาะมันก็เป็นทางฝนตกกันน้ำไหล
ครับ
ทาง ทางฝั่งนี้สองฝั่งทางจะเป็นต้นไม้ไผ่ค่ะ
อืม
ต้นไม้ไผ่สูงใหญ่คุณพ่อก็เดินส่องไป
อืมเสียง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 เบาเสียงไกลโทรศัพท์ไปคุณคุณเชฟม่อนครับ
ฮัลโหลฮัลโหลค่ะ
อ่าใกล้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 ๆโทรศัพท์ไว้นะครับ
ได้ค่ะ
อือหือ
คุณพ่อก็เดินเดินส่งไปก็ได้ได้มั่งไม่เยอะแต่ก็
อืม
พอได้มั่งก็เดินไปเรื่อยๆก็
ครับ
มีเสียง มีเสียงม้าค่ะ
อ่า
ควบตามหลังแกมา
อ่า
แกก็ตกใจเหมือนมันจะวิ่งมาเหยียบแกนะคะแกก็กระโดดหลบเข้าข้างทาง
อ่า ครับ
ขณะที่แกกระโดดหลบปั๊บแกก็เอาไฟที่แกไปด้วยส่องฉายสาดแสงออกไป
อืม
เป็นม้าตัวใหญ่มากค่ะ
ครับ
สีดำเมี่ยมตาพ่อบอกว่า ตาของมันน่ะลุกเป็นเปลวไฟเลย
อืม
พ่อก็ส่ง แล้วมีร่างผู้ชาย สวมแต่กางเกงถอดเสื้อค่ะ
ครับ
แล้วที่น่าตกใจมากและแปลกใจมากกว่านั้นคือผู้ชายคนนั้นไม่มีหัวค่ะ
อืม
ขับขี่ม้าผ่านแกไปแกก็ตกใจแกก็ปิดไฟลง
อืมอืม
แกเฮ้ย เอาอีกแล้วเหรอเจออีกแล้วเหรอ
อืมอืม
แต่ว่าแกตั้งสติได้เพราะว่าแก คือเราแค่ตกแกแค่ตกใจนะคะไม่ได้ว่ากลัวกลัวมากอ่า
ครับ
แกก็คิดว่าเฮ้ยเจอกับอะไรวะเนี่ย
อ่า
รอบสองแล้วนะเนี่ย ขณะที่ว่ากำลังจะก้าวขาออกไป เสียงม้าตัวนั้นวิ่งกลับมาคืนค่ะ
อ่า
คราวนี้คุณพ่อตั้งตั้งสติเลย มาแกก็เปิดไฟสาดไฟใส่เลยแกเห็นเลยค่ะ
อ่า
พอตอนนั้นวิ่งมาวิ่งมาแก จับฉมวกได้ พอมาในระยะที่ใกล้ แกก็พุ่งฉมวกใส่เลยค่ะ
ครับ
คุณพ่อเล่าว่าพอพุ่งฉมวกไปโดนปั๊บมันเป็นมันเป็นเหมือนกลุ่มหมอกกลุ่มควันนะพี่แจ๊ค
อืม ครับ
ปุ๊บ ปุ๊บ ในอากาศเลยค่ะ แกก็ตกใจแกก็บอกโอ้โห ไม่หาแล้วคืนนี้ไม่เอาแล้วกลับบ้านไม่หาแล้วไม่หาแล้วกลับบ้านกลับบ้าน
อืม อืมเลิกไม่ดีแล้วนะ <chuckles> เออ
ใช
ครั่บ
แกก็รีบรีบไปเก็บเอาฉมวก
ครับ
แล้วก็ จะเดินข้ามถนนค่ะเพื่อจะกลับบ้าน บ้านก็จะห่างจากถนนประมาณแค่สองร้อยเมตรนะคะ ขณะที่กำลังจะข้ามถนนไป
ครับ
ตรงถนนทางจะเข้าบ้านพี่มันจะมีศาลา ศาลาไม้เก่าๆสำหรับรอรถโดยสารประจำทาง คุณพ่อเห็นร่างผู้ชายร่างหนึ่งนอนอยู่ที่ถนนลาดยางค่ะ
อืม ครับ
ตอนนั้นเริ่มไม่กล้าเข้าไปใกล้แล้ว เพื่อนพี่ ใช่หรือเปล่า หรือว่า จะเป็นคนจริงๆหรือว่าจะเป็นผีตรงนั้นก็คือช่างช่างใจแหละพี่แจ๊ค
อ่า อ่า
ช่างช่างใจว่าสรุปว่าสิ่งที่เจอรอบเนี้ยเป็นคนหรือว่าผี
ครับ
แกก็พยายามสาดไฟเข้าไปแกก็คิดว่าถ้าเกิดเป็นคนเขาโดนรถชนประสบอุบัติเหตุ ถ้าเกิดเราไม่เข้าไปดูถือว่าเราก็ใจดำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วขอเลยเข้าไปดูใกล้ๆหน่อย เป็นผีก็เอาวะแกก็คิดในใจเป็นผีก็เอามา
อืม
ไหนๆก็โดนมาแล้วสองรอบนะ รอบนี้จะโดนอีกก็ให้มันรู้ไป
ครับ
คุณพ่อก็เลยเดินเข้าไปไปไปส่องดูใกล้ๆค่ะก็เป็นร่างผู้ชายมีอายุแล้วค่ะนอนคว่ำหน้า
อืม
ใส่เสื้อลายสก๊อต
ครับ
เลือดฝนก็ยิ่งตกหนักเลือดก็ไหล เป็นทางอาบลงไป กับทางน้ำ
อืม
คุณพ่อก็บอกว่าสงสัยโดนรถชนแล้วหนีแน่ๆเลยอย่างนี้
ครับ
เดี๋ยวต้องต้องรีบกลับไปบ้าน ไปบอก พวกตาพวกยายพวกญาติพี่น้องให้เขาออกมาช่วยกัน
อืม
คุณพ่อก็รีบเดินเข้าไปบ้านค่ะไปเรียกบอกตาบอกยายบอกพวกน้า แล้วก็ให้คนไปตามผู้ใหญ่บ้าน
ครับ
สักพักหนึ่งผู้ใหญ่บ้านก็มาค่ะก็ออกกันไปเป็นสิบคนเลยค่ะ ไปแป๊บหนึ่งก็กลับมาค่ะ
อืม
ไม่เจออะไรเลยสักอย่างเดียว
ครับครับ
คุณ คุณพ่อบอกว่า เนี่ยผมเพิ่งเจอเนี่ยไม่ไม่ถึงห้านาทีเนี่ยไม่ถึงห้านาทีเนี่ย พ่อบอกว่าคุณตาก็เลยบอกนะเดี๋ยวเข้าไปในบ้าน
อืม อืม
เดี๋ยวไปเขาไปเล่ากันในบ้านไปคุยกันในบ้าน
ครับ
ตาก็เลยพูดว่าสงสัยพ่อจะโดน ลุงขี้เมาที่เพิ่งโดนรถ ชนเสียชีวิตเมื่อสองสามวันก่อน
อืม
ก่อนที่คุณพ่อจะกลับมา แล้วเขาเพิ่งจะเผาไปเขายังยังไม่มาทำพิธีเรียกวิญญาณ
ครับ
เขาคงจะมาให้คุณพ่อเห็นอย่างเงี้ยคุณตาก็เล่าให้ฟัง
อืมอืม
พ่อก็เลยบอกว่าโอ้โห คืนเนี้ยโดนสามเด้งนี่นะทุกคนก็ฮะ
อืม คอมโบเซตเลยนะ
ใช
เอ่อครับ
คน คนคนก็เลยฮะ มีแต่คนอยากฟังพ่อเล่าค่ะเนี้ย
อ่า อ่า
พ่อเลยบอกอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเนี่ย
อ่า
ไปท้ายสวนบ้านหลังสวนฝั่งนู้นน่ะก็โดน
อ่าอ่า
คุณตาถามเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า
ไปฝั่งไหน
อ่า
ทางนู้นไง พ่อตาบอกว่าเขาไม่มีใครไปสักคนหรอก
ครับ
รู้ไหมว่า บ้านนั้นน่ะ ปู่เขาเพิ่งเสียชีวิต
อืมอืม
แล้ว แล้ว เอ่อทางภรรยาเขานะคะไม่ให้เอาไปเผา
อืม
ให้โบกปูนเก็บไว้ในท้ายสวนหลังบ้าน
อ๋อเก็บศพไว้เลย
ใช่ค่ะเพื่อรอเพื่อรอตัวของแกเองด้วยแกไม่ให้เผาค่ะ
เออ เออ อืมอืม
เออเพราะว่าคนในเขตบ้านพี่ในในสมัยนู้นจะทำกันอย่างนั้นจริงๆค่ะบางบ้านค่ะ
ครับครับ
บางบ้านก็จะเอาไปไว้ที่วัดแต่บางบ้านไหนที่ว่าแบบพื้นที่เยอะแล้วเขาลูกๆหลานไม่
อืม
ไม่ไม่กลัวอะไรอย่างนี้ค่ะเขาก็จะเอาไว้ที่สวนหลังบ้าน
ครับ
คุณพ่อบอกว่าอ้าว เลี้ยวมาตรงนู้นก็โดน มีม้าวิ่งไล่
อืม
คุณตาบอกว่าอันนี้เออแกแกไม่ทราบเพราะว่าแกบอกว่าแต่เขา
อืม
มีคนเคยเจอ
ครับ
เหมือนที่พ่อเจอ
อืม
เหมือนที่พ่อเจอเหมือนกันเหตุการณ์อย่างเงี้ย
ครับ
มีคนขี่ม้าแล้วไม่มีแล้วไม่มีหัว
อืม
ค่ะ แล้วเหตุการณ์ที่พ่อ พ่อโดนผีหลอกในคืนนี้ก็ถูกเล่า
อืม
เล่าเล่าต่อกันไปในกลุ่มเพื่อนของคุณพ่อแล้วก็อีกหลายคน
ครับ
ที่เฮี้ยนสุดและหนักสุดคือ ตรงศาลา
อืม
หน้าทางเข้าบ้าน ตรงนั้นก็เป็นที่น่าแปลกใจว่า คือมันเป็นทางก่อนที่จะเข้าโค้งนะครับพี่แจ๊คแต่
อา
จะประสบอุบัติเหตุบ่อยมาก
ครับ
แล้วก็จะเป็นที่ ล่ำลือเพราะว่าจะมีคนโดนบ่อย
อืม
แม้กระทั่งตำรวจ ทางตำรวจ ตั้งด่านสกัด จากผู้ร้ายเนี่ย
ครับ
เล่าให้ฟังว่ามีรถบรรทุก ขนโลงศพมาค่ะ
อา
แล้วแล้วผ่าด่านตำรวจมา ตำรวจก็ขี่รถไล่ ไล่มา
อา
พอมาถึงทางบ้านพี่เนี่ยรถสิบล้อที่ขนโลงศพนั้นน่ะก็หายไปต่อหน้าต่อตาตำรวจ
อา อุ๊ย
รถทั้งคันนะ
ครับ ๆ รถบรรทุกโลงศพด้วยนะ
ใช
อื่ ม ๆ
แล้วคราวนี้คือทางน้าทางน้าสาวของตัวพี่นะคะแกก็จะต้อง ไปทำงานในในตัวเมืองทุกวันนะคะโดยรถนั่งรถโดยสารประจำทาง
ครับ
แล้วก็จะต้องมาลงศาลานี้ประมาณช่วงห้าโมงเย็นทุกวัน
อืม
แกบอกว่า เอ่อ พอรถจอดแกเห็นนะคะ
อืม อืม
เห็นเป็นตัวของของแฟนแกมายืนรอรับ อ่า พอรถจอดปั๊บ แฟนแกเหลือแค่ครึ่งท่อนนะคะพี่แจ๊ค
อืม
เหลือแค่ท่อนหัวโอ้ยขนลุกเหลือแค่ท่อนหัวมาถึงมาถึงแค่ตรงราวนมนะคะท่อนขาไม่มีนะคะ
ครับ ครับ อา
น้าสาวก็วิ่งจี้เข้าบ้าน ก็เล่าเรื่องนี้ก็เล่าลือกัน จนเขาต้องย้ายศาลาหนีค่ะ
ครับ
ณปัจจุบันนี้ แล้วก็รถโดยสารประจำทางจะตั้งชื่อ
อืม
ศาลาตรงนี้ว่าศาลาผีหลอก
ศาลาผีหลอก อืม ๆ
ใช่
ครับ
คือ ไม่ใช่แค่ชาวบ้านเจอพวกกระเป๋ารถเมล์รถโดยสารประจำทางเขาเขาก็โดนค่ะ
อืม ครับ
มีคน อ่ามีคนยืนโบกรถเขาแต่พอเขาจะจอด คือก็เห็นเห็นแค่ท่อนท่อน
ครับ
ท่อนบนนะคะเจอเหมือนกันหมดอย่างนั้นนะคะ
ครับ
ก็ พอพอเริ่มเริ่มแบบว่าหลอกเขาเยอะแล้วก็ประสบอุบัติเหตุเยอะนะคะศาลาก็ถูกย้าย
อืม
ถูกย้ายหนีก็ถูกก็มีการทำบุญกลางหมู่บ้าน
ครับ
มีการทำอะไรอย่างเงี้ยเกิด
อืม
ก็ยังไม่หายนะคะ เอ่อล่าสุดเมื่อเมื่อเมื่อสองเดือนเนี่ยที่ผ่านมานะคะที่ขนาดผ่านมาหลายสี่สิบปีนะคะ
ครับ ครับ อืม
เมื่อสองเดือนที่ผ่านมาก็ เอ่อเด็กวัยรุ่นนะคะ เหมือนทะเลาะวิวาทกันแล้วก็
อืม
ขี่รถมอเตอร์ไซค์ไล่ ไล่ตีกันมา
อา
รถก็มาประสบอุบัติเหตุ อ่าก่อนจะเข้าโค้งนะคะชนต้นไม้ตัวติดอยู่ในง่ามไม้ตาย
ครับ โอ้โฮ โอ้โฮ
ใช่
อา
แล้วแล้วคราวนี้ไอ้พวกเพื่อนเพื่อนที่มาด้วยกันที่ว่าให้เออเขาเรียกว่า สอบปากคำนะคะเนาะ
อืม
มันเล่าให้ตำรวจฟังว่า มาเขาบอกเจอเจอผู้หญิง
ครับ
เจอผู้หญิงวิ่งตัดหน้า คน รถก็เสียหลักเลยจากที่ขับหนีคู่อริมาค่ะ
อืม
มาเจอผู้หญิงวิ่งตัดหน้า ตรงศาลาตรงนั้น
ครับ
ก็พอแม่เล่าให้อันนี้คือพ่อก็เล่าให้ฟังนะฮะ
อืม
ว่าพอเสร็จเสร็จจากตรงนั้น หลานสาวที่ต้องไปทำงานทุกวันนะคะทำทำงานของอ่า
อา อา
ซูเปอร์มาร์เก็ต แห่งหนึ่ง ละกัน ไม่ขอระบุชื่อ ก็จะต้องเลิกดึก แล้วก็คือมันจำเป็นนะคะพี่แจ๊คที่ต้องที่ต้องเข้าทางเนี้ยเพราะต้องจะต้องเข้าบ้านใช่ไหมคะ
ครับ ครับ
มันคือมันอ้อมไปไหนไม่ได้แล้วมันต้องเข้าทางนี้ทางเดียวที่จะต้องเข้าบ้าน หลานสาวบอกว่าพอขี่รถจะเลี้ยวเข้าอ่ะ มันรถรถมันหนัก
อืม
อ่าพ่อเล่าให้ฟังว่า มันคือหลานสาวด้วยความที่แบบกลัวแล้วก็ ขับรถเข้าไปหาพ่อนะคะ
อืม
ไปที่บ้านก็เล่าให้พ่อฟัง มันบอกว่ารถมันหนัก มันเราดักแล้วก็ล้อหลังส่ายเหมือนเหมือนรถเหมือนรถยางยางรั่ว
ครับ ครับ
พอหันไปมองกระจกหลัง ก็เป็นผู้หญิงค่ะพี่แจ๊ค
อืม
บอกว่าแต่หน้าไม่เห็นนะคะ เป็นผู้หญิง นั่งซ้อนท้าย
ครับ
พอขับเข้าไปหาพ่อก็กรีดร้องกรีดกรีด
อา
อ่า แต่คราวนี้ วันต่อมาก็คือก็ยังก็ยังต้องไปทำงานอีก
อืม
แล้วก็ยังต้องเลิกดึกแล้วก็ยังมาอีก แล้วก็ยังหลอกในลักษณะเดิมอีกค่ะ
ครับ
จนล่าสุดล่าสุดเมื่อเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ เอ่อทำบุญกลางบ้าน
อืมอืม
เพราะว่า ตั้งแต่วันที่ว่า เอ่อ เหมือนมันตั้งแต่วันที่ว่าตำรวจ เจอรถขนโลงศพมา
ครับครับ
แล้วมาหายมาหายตรงนั้นน่ะ
อา
มันมีมันมีคนเสียชีวิต ติดต่อเรื่อยๆนะพี่แจ๊ค
อืม
คุณพ่อก็เลยบอก ก็เลยปรึกษากันนี่แหละค่ะปรึกษากันในกลุ่มเพื่อนกลุ่มผู้ใหญ่บ้านก็จัดการทำบุญ
ครับ อืม
ทำบุญล้างล้างหมู่บ้าน
ครับ
เหตุการณ์ก็เงียบเงียบหายไปค่ะพักนี้เงียบหายไป
อืม อืม
แต่เรื่องแต่เรื่องที่ว่าพ่อพ่อพ่อโดนผีหลอกแล้วก็อะไรอย่างนี้นะคะก็ยังเล่าเลยกันในกลุ่มของเพื่อน
อืม อืม
และทางทางที่ว่าพ่อคุณพ่อเจอ
อืม
เจอหมาวิ่งไล่นะคะทางเส้นนั้นก็ไม่ค่อยมีคนใช้ค่ะพบแจ็คเพราะว่าขนาดตอนกลางวันก็ก็น่ากลัวนะคะมันจะเป็นทางมันมีแต่ต้นไผ่ขึ้นมืดหมดนะคะ
อืมครับ ครับ อืม อืม
เรื่องนี้ก็จะประมาณนี้ค่ะเรื่องเรื่องไม่ยาวมากนะคะเรื่องนี้
อืม ครับ คือสมัยก่อนนะคือด้วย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 ความเป็นชนบท แล้วก็ด้วยเวลาที่มันย้อนกลับไปอะมันมีเรื่องเล่าลักษณะแบบเนี้ย เราได้ยินได้ฟังมาบ่อยครับ คนคนที่เป็นคนเฒ่าคนแก่ออกไปหาปลาหากบหาเขียดไปปักเบ็ดไปอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขามักจะเจออย่างเงี้ย เจอบางทีเจอเป็นลักษณะของสัตว์แปลกๆ มาเป็นตัวใหญ่ๆ มาเป็นหมาดำมาเป็นปลาตัวใหญ่ อันเนี้ยมาเป็นกบตัวใหญ่ แล้วก็ไปเจอคุณพ่ออะ
ใช่
ดวงวันนั้นน่ะผมว่าดวงดวงดวงจะเจอ เจอแบบ combo set ไง
ใช่
ทีเดียวรู้เรื่อง เออนะครับ แล้วก็มันมีเหตุการณ์อ่ะครับ
แล้ว ค่ะก็คือเรื่องที่คุณพ่อเจอเนี่ยก็
อืม อืม
เล่าเล่าเล่าต่อๆกันจนทุกวันนี้นะคะ
อืมอืมอืม อืม ครับ
ใครใครจะไปหาอะไรในในเส้นนั้นก็ไม่มีไม่มีใครกล้าไปนะคะ
อืม อืม
ในสมัยเนี้ย
ครับ นะฮะด้วยความที่มันกลางค่ำกลางคืนนะเนาะมันก็ไม่เหมือนกลางวันหรอกเนาะเรื่องอะไรพวกเนี้ย
ใช
นะครับ
่
โอเค คุณเชฟม่อนนั่นคือเรื่องราวของคุณพ่อที่ท่านประสบพบเจอมาแล้วก็เอาเรื่องเนี้ยมาเล่าให้กับคุณเชฟม่อนฟัง คุณเชฟม่อนก็เอาเรื่องเนี้ยมาเล่าให้พวกเราชาวแก๊ง The Ghoster ได้ฟังกันอีกทอดหนึ่ง
ใช่ค่ะอาจจะอาจจะไม่ยาวมากค่ะเพราะว่า
นะครับ อืม
คัดแต่เนื้อเนื้อหน่อยเพราะว่าวันนี้เหนื่อยกับงานด้วยครับพี่แจ๊ค
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แขกเต็ม
แค่โทรมาเล่าก็ขอบคุณมากๆแล้ว
ทีแรกยังยังกลัวจะจะเล่าไม่ได้เพราะว่าลูกค้าเต็มวันนี้ค่ะเพิ่งเลิกงานมาด้วย
อ่า อืม อืม ครับ
ก็เกรงใจก็เลยโอเคไม่เป็นไรขอถ่ายทอดให้ฟังสักนิดก็ยังดี
ไม่เป็นไร ได้ได้ได้คุณเชฟม่อนยังไงขอบคุณจริงๆขอบคุณมากๆก็ใครที่ไปเที่ยวเขาใหญ่นะไปชิมอาหารฝีมือคุณเชฟม่อนได้เหมือนเดิมที่โรงแรมอะไรนะ
ยินดีต้อนรับค่ะรุกคีรีเขาใหญ่ค่ะ
อ่า นะครับโรงแรมใหญ่นะโรงแรมหรูนะคุณผู้ชมผู้ฟัง
ยินดีต้อนรับทุกคนค่ะ
ครับผมได้ครับคุณเชฟม่อนยังไงดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะ
เช่นกันค่ะพี่เจขอบคุณมากค่ะ
ครับผมขอบพระคุณครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณอาหารแมวคานิว่าถูกใจคน รู้ใจแมว